ลูกยอสามลูกนำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วเราจะนำมาสับเป็นชิ้นค่ะ สับเหมือนสับมะละกอเลยนะคะ ส่วนลูกยอนะคะก็จะมีตามบ้านทั่วไปค่ะ สรรพคุณของเขานะคะจะใช้แก้ไอช่วยขับลมในกระเพาะอาหารและลำไส้นะคะ ช่วยขับประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ ช่วยลดไข้แก้ไอขับเสมหะ และช่วยเจริญอาหารในร่างกายด้วยนะคะ วันนี้ครัวอร่อยจังจะนำลูกยอมาทำเมนูอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ส่วนเมล็ดเขาอาจจะแข็งนะคะ ใครที่ไม่ชอบเมล็ดก็สามารถสับเอาแต่เนื้อลูกยอได้เลยนะคะ เราก็สับลูกยอเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปตำกันเลยค่ะ จะใส่พริกแห้งเจ็ดเม็ดนะคะ ตามด้วยกระเทียมหนึ่งกีบค่ะ ตำพริกให้ละเอียดเลยนะคะ ส่วนพริกก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าลูกยอเขาจะมีความเผ็ดร้อนอยู่ในตัวเขาค่ะ พอตำพริกละเอียดแล้วนะคะ ก็ใส่ลูกยอที่เราสับไว้ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสชาติกันนะคะ ใส่น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีค่ะ ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ และก็ผงนัวก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ มะนาวเราจะใส่หนึ่งซี่ก่อนนะคะ น้ำปลาเราก็ใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนถ้าใครมีมะกอกก็สามารถใส่มะกอกได้เลยนะคะ แล้วก็ตำเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ส่วนสูตรน้ำปลาร้านะคะ ครัวอร่อยจังก็ได้ลงวิธีการทำไว้ให้แล้วค่ะ ก็ให้ทุกคนย้อนดูคลิปกันได้เลยนะคะ ตำเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะคะ ใครชอบหวานชอบไม่หวานก็สามารถลดน้ำตาลเพิ่มน้ำตาลได้เลยนะคะ ตำเสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟตักใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นปลาร้ามากๆเลยค่ะทุกคน ลูกยอนะคะ ก็ใครที่มีลูกยอที่บ้านนะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำทานตำลูกยอได้เลยนะคะ หรือจะนำลูกยอนี้ค่ะ ไปทำเมนูดองน้ำผึ้งได้เลยนะคะ เป็นสมุนไพรดื่มกับน้ำร้อนตอนเช้าได้เลยค่ะ เมนูตำลูกยอนะคะ วันนี้ครัวอร่อยจังก็ได้นำสูตรมาให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะคะ อร่อยแซ่บนัวมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ